คนพิการไม่ใช่คนที่ พิเศษแต่เป็นคนที่ปกติ เหมือนกับบุคคลทั่วไปนะครับ ซึ่ง คนพิการจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคม ก็ขึ้นอยู่กับโอกาส นะครับ ถ้าว่ามีโอกาส ก็จะสามารถไปอยู่ได้ ถ้าว่าโอกาสไม่มี
ถ้อยคำที่บอกผ่านจากชายที่พิการร่างกาย
เขาก็ไม่รู้ จะไปอยู่ที่ไหน
แต่ไม่พิการจิตใจที่ต้องการให้บุคคลในสังคมได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่น้อยคนนักในสังคมจะได้รับรู้ ผ่านตัวนักแสดงละครเร่ที่มีเนื้อหาต้องการให้คนในสังคมเปิดโอกาสให้แก่ผู้พิการเพิ่มมากขึ้น
การกายแต่ไม่พิการใจ ดังนั้น เราต้องสู้
ทุกวันฉันตื่นขึ้นมา ฉันจะพับผ้าห่ม ล้างหน้า แปรงฟัน ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะ
จากความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต
แล้วฉันก็ไปทำงานที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สู่ความหลากหลายของชีวิต ขอเพียงเปิดใจมอบให้แก่ผู้พิการกาย แต่ไม่พิการใจ คือบทละครเร่ที่เหล่านักแสดงได้ถ่ายทอดบริบท ผ่านการแสดงละครเร่ และบทเพลงอนาชีตที่ได้แต่งขึ้นเพื่อส่งกำลังใจพาดผ่านเสียงเพลงอนาชีต ซึ่งจัดขึ้นภายในหอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี โดยเหล่านักศึกษามุสลิมในพื้นที่ คือภาพสะท้อนของการอยู่ร่วมกันในสังคมของผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์และผู้ที่พิการร่างกาย
ทำให้เราเข้าใจความพิการมากขึ้นจากเดิมเยอะมาก แล้วก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนคนอื่นๆ ได้อย่างที่เราได้จากการอบรมในครั้งนี้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม และก็มองว่า ในพื้นที่ 3 จังหวัดเอง สิ่งที่ได้รับความนิยมมากขึ้นทุกวันในตอนนี้ก็คือเรื่องของบทเพลงอานาชิตนิยมมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน การประกวดเล็กๆน้อยๆก็จะมีอานาชิตเป็นหนึ่งในการประกวดทักษะต่างๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีกช่องทางแล้วก็โอกาสหนึ่งที่จะใช้ในการเผยแพร่ความพิการผ่านสื่ออานาชิต
เพื่อนคนนี้ จะอยู่ข้างเธอ ขอให้เธอสู้ต่อไป ขอให้เธอสู้
บทเพลงอนาชีที่มีเนื้อหาต้องการให้ผู้คนในสังคมได้รับรู้และเข้าใจในตัวของผู้พิการมากขึ้น ได้ถูกเรียบเรียงขึ้นโดยนักแต่งเพลงอนาชีตในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีโอกาสได้เข้าไปร่วมใช้ชีวิตกับผู้พิการ
ก็เห็นน้องคนนี้ กำลังไขกุญแจอยู่นะฮะไขกุญแจอยู่ปรากฏว่าตั้งนานนะฮะ อาจารย์ก็ออกจากห้องอาจารย์ก็เห็นเอ๊ะทำไมเขา คือมือเขา สั่นนะฮะก็ตั้งนานนะฮะ อาจารย์ก็ไปทักเขานะฮะก็ ตรงนั้นวินาทีนั้นก็เลยโอ้เรามาที่นี่เพื่อที่จะแต่งให้คนพิการแล้ววินาทีนั้นเห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะฮะเห็นอยู่ข้างหน้าเราเลยก็เลย เราจะแต่งเพลงนี่แหละ นั่นคือเธอผู้ให้ใจ
การมีโอกาสได้เข้าชมการแสดงละครเร่และฟังบทเพลงอนาชีตที่แต่งขึ้นเพื่อผู้พิการโดยเฉพาะทำให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีโอกาสได้เข้าชมการแสดงเข้าใจในตัวผู้พิการมากขึ้นและสามารถสร้างความเอื้ออาทรให้เกิดขึ้นในหมู่สังคมไทยปัจจุบัน
เราทุกคนเนี่ย ควรให้ความรักแก่เขา ให้ความอบอุ่นแก่เขา ให้เกียรติเขา ให้เกียรติแล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ที่เราให้ได้ค่ะ
เพราะโลกนี้ประกอบขึ้นด้วยความหลากหลายโลกจึงไม่ได้จำเป็นต้องมีมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ แต่ความเสมอภาคกันและศรัทธาในคุณค่าของกันและกันเพื่อที่จะเป็นที่ให้ทั้งคนพิการกายแต่ไม่พิการใจและคนไม่พิการอาศัยอยู่ร่วมกันด้วยความรักความเอื้ออาทรอย่างสันติสุข
พวกเรา ขอเป็นกำลัง ใจ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์